นะครับ เมื่อผ่านจากเซเว่นหลังมอนะครับ ก็จะตรงมาเรื่อยๆครับ ก็จะเจอร้านน้องเอฟ ร้านคอม
หมดหวังแล้วค่ะ ลองมาเยอะแล้วแต่ต้องถูกทำร้ายอย่างหนักทั้งขาร่วง
บีบี
ตอนนี้แอปในขบวนเริ่ม
เมย เมย เมยเมยมา เมย
ผู้ชายคนนี้เติมเต็มชีวิตซี่ กินให้เขาได้รับสิ่งดีๆ กินเดอแลคต้าร้อยมีคุณค่าสารอาหารที่มีประโยชน์
ก็จะปล่อยให้วิ่งเล่นในบ้านนะครับ โดยที่จะมี การกั้นห้องเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นตู้กระจกสำหรับกั้น แล้วก็มีโซฟามากั้น ไม่ให้หมาออกไปข้างนอกบ้านนะครับ ห้องตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่ใช้ไว้สำหรับให้น้องหมาวิ่งเล่นไปมานะครับ ห้องกลางห้องนี้นะครับ ส่วนห้องชั้นนอกตรงนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับ ให้ลูกค้ามาปริ้นงานนะครับ และเมื่อเราเดินถอยกลับลงมานะครับ ก็จะ เห็นนะครับว่า มีหอโกลเด้นวิวอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ